คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับอาตี๋สล็อต by แกนแจ็คพอตนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ADM เกม ค่าย PG Soft นะครับ ก็วันนี้ก็ bonus time ก็มีเหมือนเดิมมีทุกวันจริงๆนะครับแจ้งกันในกลุ่มนะครับไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆนะ ใครที่อยากรู้นะครับช่วงเวลาไหนบ้างนะครับเราจะมีกลุ่มแนะนำเกมนะครับผมก็ปักหมุดไว้ใต้คลิปแล้วนะผมเมนแรกเลย หน้าต่างกลุ่มจะประมาณนี้นะครับผมแจ้งเกมตามช่วงเวลาต่างๆนะครับผมอยากเล่นเกมไหนนะครับก็เป็นแนวทางให้ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปหาเกมเล่นเองก็เสียเวลานะก็มาเล่นตามนี้นะครับก็รวบรวมเกมที่แบบโอกาสมันแตกเยอะที่สุดจริงๆนะครับอันนี้การันตีเลยเพราะว่าเฮียก็เล่นทุกวันอยู่แล้ว แต่เกมไหนแตกก็แจ้งในกลุ่มตลอดนะครับผมไม่ต้องกลัว แต่ไม่สนับสนุนเล่นตามก่อนนะครับผมฟังไว้ก่อนนะครับดูความบันเทิงเท่านั้นจะดีกว่านะครับผม หาเกมไม่เจอ ไหนวะเกมที่กูจะเล่น นี่ไงแม่สาวถ้ำของพี่ โอเคครับสาวถ้ำไม่ได้จับมานานนมและนมนานเหลือเกินนะครับดูสวดทรงน้องยังหุ่นดีหุ่นเฟี้ยวอยู่เลยนะผมจัดไปครับรุ่นเล่นต่อจากเล่นต่อจากเกมเมื่อกี้เลยนะผม แต่ไม่รู้ลงช่องไหนนะครับดูก่อนลงได้ลงพรุ่งนี้เปล่าวะ ก็ทุน 6,000 นะผมนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้จะเอาให้ได้สักครึ่งแสนนะครับผมบอกเลยว่าไม่ครึ่งไม่เลิกจริงๆนะครับ จะถึงไหมสัก4ก็ได้4 ถึง 5ไม่รู้ถึงไหม อยากได้ประมาณนั้นจริงๆครับผมจัดไป warm ก่อน warm up warm up ก่อนน้อง เท่าไหร่ดีวะ30 บาทครับผม auto spin ไป10 ดอกเช็คไลน์การคำนวณเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งนะผมย้ำมาทุกครั้งนะ เข้าเกมไหนก็แล้วแต่นะครับผมบอกเลยว่าต้องเช็คไลน์ก่อนนะครับผมไม่ใช่ add ไลน์นะผมเช็คไลน์ <laughs> เฮ้ย เกมมันตัวโตแบบนี้โอ้โหเฮ้ยเกลือจริงๆนะผมเข้มจริงๆเลยตู้ต้มเกลือหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย very good โอ้โหสวยงามไอ้น้องถ้าแบบนี้ดิครับน้องสาว มานั่งโยนเหรียญโชว์นมไม่ได้นะแบบนี้เซนเซอร์ โอเคครับลูกเคครับ24ครับผมยังไงโอ้โหทำเหี้ยอะไรวะน้องสาวถ้ำกูยังไงสู้มือพี่หน่อยเร็วโอ้โหสวยงามน้องเจมาแล้วครับดมเคต่อไม่ดมเคต่อครับจมูกแหกไปแล้ว1 ดอกครับลูกเจต่อโอ้โหลูกเจครับผม โอ้โหไม่หวัดไม่ไหวจริงๆครับ800 กว่าบาทเลยเคเปิดมาอย่างสวย ไป30 บาทได้1 บาทก็แปลกแล้วสัตว์ไปเงินรางวัลก้อนโตไปอีกแล้วครับตอนนี้ เยี่ยมยอดประจอดจริงๆนะครับผม โอ้โหลูกเคอีกแล้วเคที่มาบ่อยจริงๆนะผมยังไงต่อโอ้โหเขียวๆนี่กูอยากได้มากเลยตัวแพงนะผมเคยได้เขียวเต็มหน้ากระดานมาแล้วนะช่องเก่านะผมบินไปแล้วแต่ว่า <laughs> แม่งเลยได้ชิบหายเลยตอนนี้นะครับเหลืออีก6หมุนนะครับอะไรแบบๆมาเมื่อกี้ ลูกคิวเปล่าวะ โอ้โหพูดมากครับไม่ทันมองโอเคลูกโอ้โหหัวชมพูมาตัวแพงแบบนี้โอ้โหเก้ แตกกันรัวๆเลยวันนี้อย่างแจ่มว่ะเพื่อน ตอนนี้ก็11นะ11แล้วนะผม 11K 11K คืออะไร1 10,000ไงสัตว์ <laughs> พูดเองถามเองตอบเองครับเหมย ยังไงครับผมเหลือดอกสุดท้ายแล้วน้องจัดให้พี่หน่อยครับขอหนักๆเลย เปรี้ยเข้าไป เค็มยันลิ้นเลยกูโอเคไม่เป็นไรครับผมถือว่าได้กำไรมา 5,364 บาททุนเลยทีเดียวเชียว โอ้โหนี่กูเช็คไลน์กันคำนวณเฉยๆนะครับผมยังเหลืออีก2ดอกเมื่อกี้ เพิ่ม bet ดีกว่าว่ะรู้สึกว่าไหลดีเหลือเกิน ตอนนี้เล่น bet 50 บาทต่อเลยนะครับผม ผางอีกผางอีกผางอีกนี่คือการล้างความจังไรนะครับโอเคมาแบบนี้นะครับผมต้องกลับไปหมุนธรรมดาหรือเปล่าโอ้โหสวยงามเพื่อนยังไงวายเชื่อไหมเชื่อมเต็มจอ แตกนอกของแท้ไปแบบนี้น้องครับผมการันตีเลย สวยงามครับสวยงามไปโอเคได้แบบนี้ก็สวยนะครับผม2รอบติดๆกันเลยนะครับผม โอ้โห โอ้ย ไม่นมนานของพี่สุดยอดเลย10 ดอกครับให้อีกแล้วนะผมไม่เล่นนานจริงๆเกมนี้บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังครับจริงๆเกมเก่าที่แบบเก่าอ่ะ นั่งเพลินๆนะครับผมดูน้องสาวถ้ำไปเรื่อยๆนะ <laughs> ทุย โอเคครับลูกเคโอ้โหไม่มาว่ะเพื่อนเงินรางวัลก้อนโตไป3505นะครับผม หวยออก สาธุทีครับจะซื้อ อ้าวลูกเคไหม เปรียบอีกทีนึงโอเค ลูกอะไรวะพี่หัวทองทอง หน้าลุงแล้วกันนะครับหน้ามันแก่ๆดี ผางเข้าไปยักษ์แดงครับผม 1,000 นะครับคูณ12ไปแล้วยังไง ต่อไม่เหลือ2ดอกว่ะเพื่อน1,000กูรู้แล้วไป โอเคลูกเคอีกแล้วโอ้โหไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังจริงๆโอ้โหลูกเอเหี้ยของแพงเมื่อกี้18,000แล้วเพื่อน ให้ได้แบบนี้เลยครับผม รอยอย่างแรงนี้ ทองแดงเข้าไปเลยแบบนี้โอเคครับ 3,200 แล้วครับตอนนี้ อย่างสุดอย่างจ้าบเลยนะตอนนี้ เงินรางวัลทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนะผม6285นะครับผม เอาเรื่องว่ะวันนี้เอาเรื่องว่ะเพิ่ม bet แล้วอย่างเงี้ยร้อยทีเผลอไปทีเผลอไปอีกทีนึงอุ้ย เฮ้ยได้ไงวะเอ้ยจริงๆฟิลิปปินส์โคตรดีนะเล่นทั้งหลายเกมไม่ได้แบบนี้เลยนะเว้ย เอ้ยเอาเรื่องว่ะ รอบที่3รอบที่4แล้วเนี่ยโอ้โห bet 100นะครับผมขึ้น scatter อีกแล้ว เฮ้ยดวงมาเต็มจริงๆนะผมสงสัยกูต้องเลยแบบหยุดเล่นนานๆแล้วก็มาเล่นทีเดียวแบบเยอะๆน่าจะดีกว่านะมั้งเนี่ย ได้บ่อยมากแล้วผม2วันแล้วเนี่ย สวยงามครับไป พังอีกทีนึง โอ้โหลูกเคพี่เอ้ยขาดช่องเดียวนะครับผมโอ้โหเลข10บวกเจนะครับผมยังไงต่อเชื่อไหมไม่เชื่อมให้กูเลย โอเคไอหัวเขียวมาครับตอนนี้ยังไงต่อ โอ้โหไอแดงก็ไม่มาครับตอนนี้มีแต่ไอเขียว โอ้โหลูกเคนะครับผมซูดเต็มจมูกไปแล้วตอนนี้ยังไงโอ้โห640อีกแล้วครับผม ไอ้เหี้ยหมดโอเคไม่เป็นไรครับให้อภัยน้องครับผมไป20 30อีกแล้ว ก็ขึ้น 3-4 รอบแล้วครับ โอ้โหให้ 2,000 ก็ไม่แปลกแล้วมันเริ่มจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็หลัก2นะครับผม 20,000 กว่าแล้วว่ะ เอาไงดีวะ หน้าต่อสักนิดนะที่จริงครับผม200ไปแล้วกันทีเผลอไปเมื่อกี้ครับผมมันยังงงงงวยอยู่มันคิดว่าจะเลิกนะแต่เราไม่เลิกนะเพิ่ม bet ยัดไปอีกครับอย่าไปโกงอย่าไปกลัว สวยงาม140 บาทครับยังไงต่อโอ้โห scatter อีกไหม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 หล่นมาหล่นมา เปรียเข้าไปโอ้โหไอ้เหี้ย4 หรือ 5 รอบแล้ววะเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมครับ skip เอ้ย scroll กลับไปดูนี่ครับกี่รอบแล้ว ไม่นับเลยจริงๆ3 หรือ 4 รอบแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ bet 200นะครับรอบนี้กูพอแน่นอนนะเพราะมันแดกตังกูกลับแน่นอนนะกูเล่นต่อ สวยคนหนักๆรอบนี้คนหนักๆสวยงามทีละพันไม่เอานะลูกขอแบบทีละโอ้โห 6,000สมพรปากเนี่ยครับผม ปากศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับผมเท่าไหร่ตอนนี้โอ้โห 10,360 บาทครับท่านเอ้ยเหลือ8 ดอกครับโอ้โหหัวทองครับโอ้โห2 มือ 7K โอ้โห มาว่ะเฮ้ยเพื่อน สวยงามจริงๆนะผมวีเลกุงวีดีกูดกันเลยทีเดียวเชียวไม่แตกตรงไหนก็เอาปากกามาวงสิครับผม ไอ้เหี้ยแตกดีกว่า demo อีกวันเนี้ย 7K เล่น demo ยังไม่แตกเท่านี้เลย โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ ADM นี่แบบสุดๆยาวๆแน่นอนนะครับ ที่นี่ครับเล่นยาวๆแน่นอนไม่ต้องห่วง บวกกับช่วงเวลาเนี่ยคือปังปูโปรเย่เอเลยทีเดียวเชียวเท่าไหร่วะ โอ้โห35นะครับผม 35,000แคปแป๊บครับผมไปโม้ในกลุ่มก่อนครับจังหวะนี้กดรับรางวัลไป ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลทั้งหมด 55,088.50 ตังค์ว่ะเพื่อน เอาเรื่องนะวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมไปแล้วกู กด sub กดไลค์กดกระดิ่งนะผมจะได้แจ้งทุย จะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะผมกลัวลิ้นพงลิ้นพันกันหมดแล้วตอนนี้ ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับผมเม็ดแรกใต้คลิปเลยนะครับผมมาพูดคุยกันได้ตลอด24 ชั่วโมงนะไม่ต้องลงไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้วนะครับผมไปแล้วครับ